วิธีเล่นง่ายๆ มอนเตอร์ป่า กดตีธรรมดา ชิง แรงมาก
There is no greater art than the creation of Athena.
บางคนก็ วิ่ง ขว้างมันไปเลย อุ้ย ออกเบิ้ลสอง เกือบทุกอย่าง มอนเตอร์ป่า
The light shines.
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เอาป่าให้ครบสามสิบ กดไปเรื่อยๆ นี่เป็นช่วงทำเงิน ทำอันนี้ให้เฉย แต่ก็
Is blessed by the light.
วิธีเล่นเล่นง่ายๆ เสร็จ อย่างเร็ว
With thine blood.
อุ้ยมี เอาใหม่นะ เดี๋ยวมาเวลสามเนี่ย เอาเวลให้ครบสิบห้า ท่านผู้ชม จะสู้ได้ง่ายมากเลยนะ เอ็นโซเวลาเล่น
Thou art wanted!
เวลาวิ่งพยายามถือโซ่เอาไว้ แล้วขว้างไป
Ultimate!
พอฆ่าได้แล้วจะได้ดูดเลือด ตอนนี้ก็ จะเกิดใช้ไปแล้วก็ ใช้อันนี้แทน เล่นง่ายดีนะเอ็นโซ ควักสองทีแตก ปิวปิวปิว สู้เดียวมัด สแต็กดูเอ็นโซหน้าแพ้นะสแต็กของมัน
Everything is blessed by the
ชนะอย่างชิวเฉียด ป๊อกปุ๊บ ที่เขาใช้อันนี้แบบนี้ วิธีใช้ ถ้าเปลี่ยนเป็นดาบแดง มันจะแรงไหม ดูกัน ชิง ออกดาบแดงก็แรงนะ ชิง แต่มันสู้ไม่ได้ ให้เราลองมาสู้กับ เรียวมะเลือด แตก ชุบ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  เท่านี้ออกเป็น damage หู damage แรงมาก แต่มันจะไม่รัว ดาบแดงไม่ค่อยมีผล
The light shines.
มันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ตีเร็วมาก ดาบสายฟ้า ปิวปิว
You have been defeated.
ถ้าแบบนี้สู้ไม่ได้นะ เราต้องมีความอึด หรือความสะท้อน ซึ่ง ชิ
You have defeated an enemy.
ฟิวฟิว แล้วถ้าเรากดเอาไว้เราตีธรรมดา มันจะรีแป๊บเดียว แต่ถ้าเราปาใส่ดาร์ก บางคนกดขว้างอันนี้ใส่ดาร์กเนี่ย